กลางวันราศีกันย์ลัคนาตุลปีเถาะมีโอกาสสอบตำรวจติดไหมครับ ติดครับ ได้อยู่นะครับ ก็ ถ้าไม่เปื่อยซะก่อนนะ แต่ถามว่าดวงทรงนี้เหมาะจะเป็นตำรวจเหรอ ไม่เหมาะนะครับไม่ถามว่าเหมาะไหมไม่เหมาะ ดวงมันเหมือนคนปิดทองหลังพระเนี่ยไอ้พุธราศีกันย์ลัคนาตุลเนี่ยส่วนใหญ่มันเหมือนคนปิดทองหลังพระ เพราะนั้นมันก็เป็นตำรวจ มันก็เป็นได้ แต่ว่ามันอาจจะเติบโตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ยเราก็เป็นตำรวจสายอำนวยการนี่ก็ได้ครับลัคนาอะไรอยู่ไกลไม่เกี่ยวกับลัคนา เวลาเราดูดวงเนี่ยนะครับอย่าไปสนใจว่าลัคนาอะไรราศีอะไร มันต้องดูพื้นดวง ลัคนากับราศีที่อ่านให้ฟังกันไปเรื่องคร่าวๆอ่านให้ฟังคร่าวๆเฉยๆว่ากลุ่มหมวดนี้อุปนิสัยวิธีคิดประมาณนี้นะครับแค่นั้นเองอย่างบางคนเวลาเราสอนตามตำราเนี่ย ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวที่ดุดันดาวนักรบใช่ไหมบอกคนเกิดเมษดาวประจำตัวเป็นดาวอังคารอย่างเงี้ย ไม่ได้แปลว่าคนเกิดเมษต้องดุเสมอไปถ้าคุณไปเกิดเมษ วันศุกร์คุณก็ไม่ได้ดุหรอกก็คุณก็เรื่อยๆ slow life ด้วยซ้ำนะครับอันนั้นก็คุณไปเกิด ราศีสบายๆอย่างเช่นธนูแต่คุณดันเกิดวันพุธอย่างเงี้ยคุณก็ร้อนนะครับร้อนเป็นไฟเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องแยกประเด็นไปด้วยนะครับว่า วันมันต้องควบกับตัวของลัคนาราศีด้วยนะครับ19นะครับวันศุกร์ราศีกุมลัคนากรกฎโชคลาภลุยเลยลุยไปเถอะเพราะว่า ศุกร์กรกฎเนี่ยพอใช้ได้ไม่แย่แต่ดวงต้องลุยๆหน่อยดวงส่วนมากศุกร์กรกฎนิสัยจะคล้ายๆผู้ชายตรงๆทื่อๆนะครับเหมือนผู้ชายมากกว่า ก็ ส่วนมากใช้ความเหนื่อยอะไรครับไม่ใช่ใช้โชคหรอก <laughs> แต่ว่าเล่นไว้ขำๆสักหน่อยหยอดไว้นิดๆถามว่าแย่ไหมไม่แย่ครับก็หยอดไว้วันอังคารลัคนาตุลราศีสิงห์ชาตินี้จะสมหวังเรื่องคู่ไหมคะ ไม่สมหวังครับ ไม่สมหวัง <laughs> ฟังแล้วท้อไหม ไม่ต้องท้อนะฟังแล้วแบบเฮ้ยจะท้อ ถึงคุณต้องเข้าใจคำนี้ คือคนเราบางทีมันไม่ได้สมหวังเรื่องความรักเสมอไปผมก็ไม่ใช่คนที่ดวงสมหวังเรื่องความรัก 100% นะ ล้มลุกคลุกคลานเหมือนกันการที่เรารักใครสักคนเนี่ยนะมันเหมือนการที่เราใช้ชีวิตคุณต้องตายแน่นอนถูกไหม ทำไมคุณไม่ตายวันนี้ไปเลยอ่ะคุณต้องตายแน่นอนทำไมไม่ตายวันนี้ไปเลย เพราะมันยังมีเวลา เราก็ต้องใช้เวลาทั้งหมดที่เรามีให้คุ้มค่านะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความรักเหมือนกัน ไม่รู้หรอกว่าจะจากกันเมื่อไหร่แต่ทำทุกวันที่เรารักใครสักคนเนี่ยทำให้มันดีที่สุดนะ อย่าไปสนใจว่าวันสุดท้ายมันจะเป็นวันไหน สำคัญที่ช่วงเวลาที่มันได้อยู่กันเนี่ยมันได้รักกันจริงๆหรือเปล่านะครับ นะ เหมือนเช่นที่เรามีชีวิตอะเราอาจจะต้องตายแน่ๆแต่เราต้องตายแน่ๆอยู่แล้วแหละสักวันเราก็ต้องตายแต่ว่ายังไม่ใช่วันนี้ครับ เพราะนั้นอยู่กันให้นานที่สุดนะรักกันให้เต็มที่ คนเกิดลัคนาตุลราศีสิงห์เนี่ยมันมีโชคเดิมมาอยู่แล้วคือมันเป็นคนไม่อับจนชีวิตนะ ตลอดชีวิตเนี่ยไม่อับจนนะ ลัคนาตุลราศีสิงห์ลัคนากรกฎราศีสิงห์แม่จนนะครับ ไม่มีวันอับจนมีกินมีใช้ตามอัตภาพแน่นอน 100% นะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลอย่างน้อยก็มีโชคในเรื่องของตัวเงิน นะครับเรื่องของเงิน อาจจะไม่ได้สุขสบายมากนักแต่ว่าก็ไม่ลำบากแน่นอนลัคนากรกฎราศีเมษวันอังคารจะได้บรรจุข้าราชการไหมคะพ้นกลางปี69ไป พ้นกลางปี69ไปอาจจะได้ นะพ้นกลางปี69ลุยได้เลยนะไม่ใช่ว่าปีนี้ไม่ได้นะลุยได้เลยแล้วก็อาจจะไปเพิ่มเติมเอาในปีต่อๆไป นะครับเพราะว่าเลิกมันต้องเป็นกลาง69ถึงกลาง70 1ปีช่วงนั้น พุธ เพราะอะไร <laughs> อ่านงง พิมพ์ วันราศีลัคนา นักษัตรครับผมพิมพ์แค่นี้อย่างอื่นไม่ต้องพิมพ์อย่างอื่นอ่านแล้วงงราศีอะไรอ่ะวันพฤหัส29เดือน12ปี26ปีกุลลัคนามิถุนไม่รู้ราศีหรอทำไงจะได้ผัวที่มีรักยิ้มแบบโอ้โหตายเราก็เข้าใจว่าผัวมีรักยิ้มเหมือนผม แพ้ทางผู้ชายมีผู้ชายมีรักยิ้มคือผู้ชายเจ้าชู้นะครับผู้ชายมีรักยิ้มคือผู้ชายเขาเรียกผู้ชายมีเสน่ห์แต่ว่าได้แต่ คือปากแจ๋วอ่ะแต่ผมก็ยอมรับผมคนปากแจ๋วมากเวลามีผู้หญิงมาท้าทายผมเนี่ยนะผมจะแบบ ไม่ได้ผมยอมให้ผู้หญิงมากดขี่ผมไม่ได้ ผู้หญิงก็ชวนไปกินเหล้านะครับก็บอกผมก็บอกเลยว่า ถ้าเธอกินเหล้ากับเรายังไงเธอก็ไม่รอดก็นั่งคุยไปเรื่องผู้หญิงกินหมดขวดอ่ะเหล้านะโอ้โหคิดในใจ ถ้ามึงกินขนาดเนี้ยมึงไม่ต้องเป็นผู้หญิงหรอกโชว์พาวไป รับไม่เลือกไม่รู้เรื่องเลยหรอก <laughs> ผู้หญิงเนี่ยตื่นเช้ามาถาม พี่เป็นเกย์หรือเปล่าคะบอกไม่ใช่พี่ไม่ได้เป็นเกย์พี่เมาไม่ได้พี่เมาแล้วพี่ไม่สู้ <laughs> เป็นคนไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวกลางคืนที่ร่างกายมันก็ไม่ได้ปรับใช่ไหมมันไม่เคยชินสมัยก่อนเป็นนักมวยก็เลยเหมือน ส่วนใหญ่เขาอาจารย์ค่อนข้างกดดันก็ให้ไปซ้อมมวยทุกวันมันเมาไม่ได้ นะมันก็เลยเหมือนคนมีวินัยจริงๆไม่มีวินัยอะไรทั้งนั้นแหละ วันศุกร์ลัคนาตุลราศีพิจิกปีมะโรงคู่แซบช่วยเรื่องเงินดีไหมคะฮะ คู่แซบ คือหมายถึงว่าวันศุกร์ลัคนาตุลเนี่ยคุณมีกิ๊กคนนึงใช่ไหมเป็นคู่แอบแซบกันเขาจะช่วยเรื่องเงินดีไหมหรอ วันศุกร์ลัคนาตุลหรือวันศุกร์พฤษภเนี่ยคู่ไม่ได้มาช่วยอะไรได้นะครับศุกร์ลัคนาตุลหรือศุกร์ลัคนาพฤษภเป็นหมวดของคนที่ต้องช่วยเหลือตัวเอง ช่วยเหลือตัวเองมาตลอดพึ่งใครไม่ค่อยได้ครับเพราะฉะนั้นจะมีคู่เป็นคู่จริงหรือคู่แซบคู่อะไรก็ตามไม่ได้เกี่ยวข้องกับดวงเท่าไหร่นะแต่เอื้อเล็กๆน้อยๆเป็น connection น่ะได้ครับ อะไรนะใครถามหุ้นเหรอหุ้น forex นะครับหุ้นหรือ forex มันนับเป็นการพนันนะเวลาดูหมวดดวงอย่าไปงงนะการพนันกับการลงทุนต่างกันยังไงต่างกัน2ข้อข้อที่1คือ คุณลงทุนไปเนี่ยคุณได้บริหารหรือเปล่าสมมติคุณไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อนเนี่ยแล้วคุณลงหุ้นคำว่าหุ้นคำนี้คือคุณนั่งบริหารเนี่ยได้อันนี้เรียกว่าหุ้นแต่ถ้าคุณไปซื้อหุ้นใหญ่ๆเนี่ยคุณไม่ได้นั่งบอร์ดบริหารเนี่ยไม่เรียกว่าหุ้นเรียกว่าการพนันข้อที่2ที่เป็นข้อพิสูจน์การพนันก็คือต้องมีได้มีเสียเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวคุณก็ไปซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวซื้อหมูคุณได้หมูได้เส้นใช่ไหมเขาได้ตังค์ถูกไหมสลับแลกกัน แต่หุ้นเนี่ยคนนึงได้คนนึงเสียแสดงว่ามันเป็นหมวดการพนันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเข้า2ข้อคือเป็นการพนันเวลาดูพื้นดวงก็ต้องดูว่าคนนี้เขามีโชคไหมถ้าเขามีโชคเขาก็เล่นหุ้นแล้วขึ้นเพราะเขาเล่นการพนันแล้วขึ้นแต่ถ้าคุณไปเล่นแล้วคุณไปหลอกตัวเองว่ามันคือการลงทุนคือการ investment เป็น investor เนี่ยไม่ใช่นะครับผิดอย่าหลงประเด็นนะครับ
ดีค่ะ
ครับถามเรื่องอะไรดีเอ่ย
กุญแจดวงค่ะ
กุญแจดวงโอเคขอวันเดือนปีเวลาหน่อยครับ
ที่14 เมษาค่ะ 9:14ค่ะ
ว่าอะไรครับ
เชียงใหม่ค่ะ
กุญแจดวงคือห้ามดูดวงครับ
โอ้
ดวงนี้เขาให้เชื่อตัวเองครับเขาไม่ให้ดูดวง
โอ้ย
ไม่ได้พูดเล่นนะไอ้ดวงพวกนี้ต้องเชื่อมันเป็นดวงเชื่อมั่นในตัวเองแต่มันก็ประสาทแดกหน่อยแค่นั้นเองมันดวงเหมือนดวงมัน้
โอ
มีความแอบใจร้อนมันดวงเหมือนคล้ายๆผู้ชายมีธุรกิจส่วนตัวไหมตรง
ตอนนี้ไม่ค่ะ
ไม่มีไม่ได้แก้ดวงไม่ได้ดวงนี้ต้องมีธุรกิจส่วนตัวต้องมีธุรกิจส่วนตัว
ไม่อ๋อ
แค่นั้นเอง ถ้าทำก็ทำได้แต่ว่าคุณตอนธุรกิจคุณเป็นงานเทานะต่างประเทศเหล้าเบียร์บุหรี่การพนันอะไรพวกนี้มันจะอยู่บนหมดเนี่ย ตอนนี้ทำเกี่ยว
สิ้นปีจะไปต่างประเทศ
ไปเถอะครับไปได้เลยไปได้เลย
ตอนนี้อยู่บ้านค่ะ
อยู่ไทยไม่รุ่งหรอกครับดวงเพศเนี่ย
อ๋อ
ถ้าอยู่ไทยต้องทำเทาๆทำ
อ๋อ
รถทำหวยทำอะไรอย่างเงี้ยขอให้ผ่าน
มีอะไรต้องระวังไหมคะ
ประสาทแดกครับแค่นั้นเอง
ขอบคุณค่ะ
มันเป็นคนชอบคือพอส่วนดวงมันลำบากคือคุณเนี่ยเป็นคน
จริง
introvert แล้วประสาทแดกเพราะฉะนั้นคุณน่ะต้องยอมสวนทางคือไม่ introvert แล้วไปเจอคนเยอะๆมันจะได้จบปัญหานี้
ๆใช่ค่ะชอบเก็บตัวเงียบ
เก็บตัวไม่ได้ครับดวงเป็นอย่างนี้เก็บตัวเก็บตัวยิ่งเก็บตัวดวงยิ่งตกยิ่งเงินยิ่งรั่วการเงินคุณเป็นวินาศดวงชิบหายไปพวกหมดอะเก็บตัว
อ๋อ โอ้ย
เพราะฉะนั้นอย่าไปเก็บตัวนะเงินมันจะได้เข้าเงินออกแก้ไม่ได้เพราะรั่วทั้งชีวิตแต่เงินเข้าเนี่ยมันแก้ได้จะได้เข้าเยอะๆ
โอเคค่ะ
ประมาณ ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
วันอังคารลัคนาเมษราศีเมษปีมะเมียขายออนไลน์จะรวยไหมรวยครับ ทำได้ครับวันอังคารลัคนาเมษราศีเมษรวยแต่ให้จำไว้ของเปลี่ยนบ่อยๆคือเวลาเกิดวันอังคารลัคนาเมษราศีเมษเนี่ยทำเหมือนพิมพ์ริพายเลยขายต้องขายเหมือนพิมพ์ริพาย ขายแบบพิมพ์ริพายแปลว่าอะไรขายต้องขายตัวเองก่อน ต้องขายตัวเอง พิมพ์ริพายเนี่ยเวลาเขานั่งไลฟ์สดขายคนชอบเขามีเสน่ห์แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาให้ลูกน้องมานั่งไลฟ์สดขายขายของไม่ได้นะ เขาไม่ได้ขายของเขาขายตัวเองเห็นปะเพราะอะไรเพราะว่า ของก็เหมือนกันทำไมเปลี่ยนคนขายแล้วขายไม่ได้ถูกไหม ต่างกับอะไรอย่างน้ำพริกแม่ประนอมเนี้ยขายน้ำพริกใครขายก็ได้รถโตโยต้าใครขายก็ได้นะครับเจ้าของไม่จำเป็นนะสินค้าเด่นกว่าเจ้าของแต่ดวงอย่างนี้คือคนเด่นกว่าของต้องให้คนดังให้ได้นะครับหรือว่าเป็นคนขายเองนะก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ วันเสาร์ลัคนามังกรราศีกุมปีฉลูไปทำงานต่างประเทศได้ไหมจะเจอนายจ้างที่ดีหรือเปล่า ลัคนามังกรราศีกุมเงินรั่วเนาะอยู่เมืองไทยไม่ได้อยู่แล้วครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือมันดวงพึ่งตัวเอง ได้อยู่นะผมว่าถ้าไปทำงานต่างประเทศค่อนข้าง work อยู่ นะครับแต่ว่าดวงไม่ได้ยืนยันของการอยู่ต่างประเทศประเทศใดประเทศหนึ่งอยู่นานนะอาจจะมีการย้ายเรื่อยๆได้นะครับผมนะ สำหรับวันเสาร์ลัคนามังกรราศีกุมนะแล้วก็ลองดูนะครับผม ศุกร์ราศีมีนปีมะแม่ลัคนาอะไรครับมีนปีมะแม่เนี่ยลัคนาอะไรนะครับค้าขายจะรอดไหม ถ้ามันเป็นลัคนามีนอะ ค้าขายเหนื่อยนะครับโดนดาวราหูทับแล้วสักพักจะโดนดาวเสาร์ทับนะเพราะฉะนั้นค้าขายเหนื่อยนะครับถามว่าทำได้ไหมต้องตอบว่าทำได้แต่ว่ามีนมัน ผมไม่รู้ลัคนานะแต่ถ้าตัวราศีมีนมันไม่ดี แต่ยกเว้นอย่างเดียวนะยกเว้นว่า คุณเป็นเมนประเภทที่แบบค้าขายแบบรถพุ่มพวงอ่ะเคยเห็นรถพุ่มพวงไหมครับที่เขาขับไปเรื่อยๆหรือว่า คนราชบุรีสมัยก่อนเขาจะ ขายโอ่งอะครับขับรถไปส่งโอ่งไกลๆแล้วก็ กลับมาพร้อมกับเอาของอื่นมาขายที่จังหวัดอะไรเงี้ยถ้างานคุณมันเป็นเงี้ยมีการเดินทางตลอดเวลาก็พอได้ครับก็จะถั่วดวงไปได้วันอังคารลัคนากุมราศีพิจิกทำไงให้เหนื่อยน้อยลงสักนิด ราศีพิจิกราศีพิจิกลัคนากุมราศีหาผัวมาช่วยงานครับหรือเอาลูกจ้างเป็นผัวสักคนก็ได้คนไหนขยันขยัน <laughs> แก้ดวงได้ครับมีแฟนแล้วไม่ทายนะ มีแฟนแล้วไม่ทายเรื่องคู่ทายสามีภรรยาให้ราคีมันบาปมันกรรมนะ ไม่ดี